สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
ชื่อมุกค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้ช่วยเลือกดาราจีนที่เราคิดว่าหล่อและตรงไทยเรามากที่สุดเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเค หยางหยางหรือเสี่ยวจ้าน
เสี่ยวจ้านว้ายถูกต้อง มึงก็ได้เหรอ
เสี่ยวจ้านหรือหวังอี้ป๋อ
หวังอี้
อืมฉันฉันเลือกเสี่ยวจ้านนะแก
อ่ะงั้นปล่อยฉุบกันแม่
เป็นใครนะ
เป็นหวังอี้ป๋อค่ะ
หวังอี้ป๋อหรือหลินอี
น่ารักหนึ่งสองหลินอีค่ะ
หลินอีหรือเฉินอี้
หลินอีค่ะ
หลินอีค่ะ
หลินอีหรือหวังเหอตี้
เอาเลยคุณแม่หวังเหอตี้ค่ะ สั่นทำไม สั่นทำไมอ่ามาแล้วค่ะ
หวังเหอตี้หรือแจ็คสันยี
หวังเฮอร์ตี้ค่ะ
หวังเหอตี้หรือแจ็คสันหวัง
ฉันเลือกหวังเฮอร์ตี้นะ
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ หวังเฮอร์ตี้ค่ะ
หวังเหอตี้ หรือหลางหลินเฮอ
แกคิดว่าฉันจะตอบอะไร
เสื้อขาวเวอร์
ก็ต้อง หลางหลินเฮอค่ะ
หลางหลินเฮอหรือ ฐานเจี้ยนซื่อ
หลางหลินเฮอค่ะ
หลางหลินเฮอหรือไปจิงทิง
คนเดิมอ่ะคุณพี่ หลางหลินเฮอค่ะ
โอเคคำตอบสุดท้ายของเราก็คือหลางหลินเฮอโอเคทำไมต้องเป็นคนนี้
ชอบคนที่แบบร่างแบบน่ะแล้วสันกลางมันบาดหนูอะแม่
หน้ามันใช่เลย
นี่
ก็คือคนนี้ตรงสเปคเลยใช่ไหม
ถูกเนี่ยจะเดินเจออะไรมีไหมก็ เผื่อจะสเปคนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ